สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับปอจากเพจ LazyBear อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ยังอยู่ในเกม Artery Gear Fusion นั่นเองนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำทีมลง Dark Zone สอง กันนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วที่เป็น Dark Zone หนึ่ง นะครับผม ซึ่งในวันนี้นะครับทีมที่ผมจะใช้ลงนะครับ ก็จะเป็นทีมเดียวกับที่ลงบอสมาเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่าก็จะมีชิฮายะนะครับ Ginga นะครับมอริสนะครับแล้วก็อลิสนะครับซึ่งหน้าที่ของแต่ละตัวเนี่ยก็จะเหมือนกับบอสม้าเลยนะครับนั่นก็คือชิฮายะนะครับทำหน้าที่เป็น debuff นั่นเองนะครับให้เกราะแตกเนาะจากนั้นเนี่ย Ginga นะครับทำหน้าที่เป็น damage หลักนะครับปิดบอสให้ภายใน one shot นะครับผมส่วนอลิสเนี่ยนะครับก็จะมาให้ให้ turn กับตัว Ginga นะครับในการอัด skill เข้าไปนะครับแล้วก็มอริสก็เช่นกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของเกียร์นิดนึงนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าบอสตัวนี้นะครับตัวอลิสกับตัวชิฮายะนะครับ speed เนี่ยควรจะอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบสองร้อย หรือว่า สองร้อย ไปเลยนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยบอสเนี่ยมันจะทำการโจมตีเราก่อนนะครับผมนะครับก็ส่วน เดี๋ยวเราเริ่มมาจากตัว Ginga ก่อนเนาะนะครับ ก็ Ginga นะครับก็ยังใช้เกียร์เดิมนะครับก็ในส่วนของเกียร์ราชินีนะครับ กับ critical นั่นเองนะครับก็เป็นเซตฟรีทั้งหมดนะครับผม ในส่วนของตัวชิฮายะนะครับก็จะบิวเป็น speed อันดับหนึ่งนะครับตอนนี้ speed ของชิฮายะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสามนะครับแล้วก็จะมี เอ ซี ซี อยู่ที่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเป็นเซตนี้นะครับเซต speed กับแม่นยำ เอ ซี ซี นั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวอลิสนะครับก็ตอนนี้บิวมาเป็นในส่วนของ speed กับ Immunity นะครับแต่ว่า คือผมเนี่ย ต้องการ speed เนาะแล้วคือผมเอาชิ้นนี้มาแทน Immune อีกหนึ่งชิ้นนะครับเพื่อให้ speed เนี่ยมันขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับผม อ่าเพราะว่าจะทำให้ speed เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณเฉลี่ยแล้วประมาณเกือบเกือบสองร้อยนะครับทำให้อ่าอลิสเนี่ยมันใช้ skill ก่อนบอสนะครับเดี๋ยวจะอธิบาย mechanic ของบอสอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าบอสเนี่ยเวลามันโดนโจมตีเนี่ยนะครับมันจะ boost speed ตัวเองขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย speed ที่ปลอดภัยก็คือประมาณสองร้อยนะครับประมาณนี้นะ นะครับ ส่วนมอริสนะครับก็ยังเป็นเซต เอช พี เหมือนเดิมนะครับผม ทำให้ถึกๆไว้นะครับ นะ เดี๋ยวเรามาดูกันในเกมเลยนะครับว่า บอสเนี่ยผมเซตยังไงนะครับ ไปกันเลยครับผม บอส Dark Zone สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของ The Execution Ground นั่นเองนะครับตัวนี้เลยเนาะ ลุยกันเลยครับ อ่านะครับมาดูที่เรา set skill ไว้ก่อนนะครับก็คือตัวแรกนะครับเป็นชิฮยะนะครับชิฮยะก็จะใช้ skill สามก่อนเพื่อที่จะให้ลดเกราะบอสนั่นเองนะครับผม ตัวที่สองนะครับก็จะเป็น Ginga นะครับผมก็จะเซตเหมือนกับบอสม้าเลยนะครับก็คือปล่อย skill สองก่อนนะครับจากนั้นตามด้วย skill สามแบบนี้นะครับ ในส่วนของ Alice นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ skill สองเป็นอันดับแรกนะครับ แล้วก็เลือก target position ที่ตัว Ginga นะครับผม ผมตั้งเป็น position ที่ สอง ตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง เนาะตำแหน่งที่ สอง นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ Maurice นะครับ ก็จะเป็น skill สองนะครับ ให้กับตัว Ginga เช่นกันนะครับ position ที่ สอง นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็ผมจะเซตประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับว่ากด auto แล้วจะเป็นยังไงนะครับผม ไปกันเลยครับนะครับ เปิดด้วยชิฮยะนะครับ skill สามเพื่อให้บอสเนี่ยลดลดเกราะนะครับ จากนั้นนะครับอลิสใช้ skill สองครับผม จะเห็นได้ว่านะครับบอสถูกเร่ง turn ขึ้นมานะครับ แต่ว่าอลิสผมเนี่ยมี speed ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ combo ไปครับ Ginga นะครับโอ้โหบอสจะได้โจมตีเราเซตหนึ่งนะครับ โอ้โหสับอลิสผมไปแล้วฮะ Ginga แชนตีครับ เพื่อ one shot เรียบร้อยครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็ทำไมผมถึงอยากให้อลิสเนี่ย speed เยอะๆนะครับ เพราะว่าเมื่อเราใช้ชิฮยะเปิดเนี่ยนะครับบอสเนี่ยมันจะเร่ง speed ตัวเองขึ้นมานะครับผม แต่ถ้า speed ของอลิสเราอ่ะเยอะกว่าบอสนะครับ ทางที่ดีนะครับประมาณ สองร้อย บวกๆเลยนะครับ มันจะทำให้อลิสเนี่ยได้ใช้ skill สองเหมือนในในคลิปนะครับผม แล้วก็ Ginga ก็ combo เซตเดียวไปเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับบอส Dark Zone สองนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมฮะ ก็เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่ใครที่ยังไม่ผ่านก็ลองไปทำตามดูได้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม